จะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเกิดตัวคุณสูงขึ้นทุกๆหนึ่งวินาที อ่ะ อาจจะดูไม่ออกว่าตอนนี้ผมสูงแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวพาไปดู ตอนนี้นะครับ ผมตัวสูง แป๊บหนึ่งนะครับ วิ่งก่อน ขาค่อนข้างสั้น วิ่งไปตรงนู้น มีจุดให้เทียบอยู่ว่าตัวสูงขนาดไหนอ่ะนี่คือเพื่อนนะครับ เพื่อน เอ๊ะ ผมรู้สึกว่าตัวผมเริ่มสูงขึ้นแล้วครับ ผมสูงขึ้นมานิดนึง ผมยังวิ่งไม่ถึงตรงนู้นเลย ผมสูงขนาด ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า อะไรก็ไม่รู้ แต่ตัวผมสูงขึ้นทุกวินาทีทุกวินาที หนึ่งนาทีผ่านไป ตัวผมเริ่มสูงขึ้นมา เริ่มเห็นความสูงของตัวผมหรือยังครับ อ่า ขนาดแค่ตรงนี้ก็เห็นแล้วนะครับ แต่ว่าผมจะพาไปวัดดูนะครับว่า ตัวผมสูงแค่ไหน สูงที่สุดตอนนี้ก็คือตึกนะครับ มีปลาด้วย เจ้าโลมาหรือเปล่า เพื่อนกำลังปีนอยู่ เอาละครับ ผมยังวิ่งไปไม่ถึงเลย นี่แค่เวลาหนึ่งนาทีครึ่งนะครับ ผมก็เริ่มตัวโตขึ้นมา อาจจะยังไม่ได้สูงมาก หนึ่งนาทีครึ่ง สูง หนึ่งจุดศูนย์สี่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ผมได้ achievement ด้วย เอาละครับ ตอนนี้นะฮะ ผมเริ่มจากสูงแค่มด แล้วทำไมไม่ยอม spawn ตรงนี้เนี่ย ตอนนี้ผมสูงเท่า สูงกว่าเจ้านูบอีก สูงเท่าประตู ว้าว ผมสูงเท่าประตูแล้ว โอเค เออ เหนื่อยกว่าจะวิ่งมาถึง ต่อไปก็คือรถ สูงกว่ารถแล้ว แล้วก็รถแวน แล้วก็เฮลิคอปเตอร์ เวลาแค่หนึ่งร้อยสี่สิบวินะครับ ผมสูงเกือบเท่าเฮลิคอปเตอร์แล้ว เป็นไงล่ะครับ นี่ ทุกๆวินาทีนะครับ คุณจะสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ เชื่อผมหรือยังล่ะครับ แค่ปรับหน้าจอนิดเดียวผมก็สูงขึ้นอีกแล้ว ผมสูงเท่าใบพัดแล้วนะครับ ตอนนี้ <laughs> เป็นยังไงล่ะ เอ๊ะ มา reset ได้ โอเค reset ก่อน อ๋อเริ่ม spawn ตรงนี้ <laughs> เขาเขา spawn ผมตรงนี้อีกแล้วครับ แป๊บหนึ่งครับ ผมขอวิ่งก่อน ผมกลับมาตัวเล็กอีกแล้วครับ ผมจะวิ่งไปตรงนู้น ผมอยากตัวเท่ามด แต่ทำไมไม่สามารถ spawn ตรงที่มดได้ ผมอยากตัวเท่ามดเหมือนเดิม เอาละไม่เป็นไร วิ่งไปก่อน วิ่งไปก่อน <laughs> ดูท่าวิ่งผมซะก่อน น่ารักไหมล่ะครับ ตัวสูงขึ้น สูงขึ้น เอาละ เป้าหมายของเรา เราต้องสูง โอ้ ตึกมันจะไกลเกินไปไหม ไม่รู้ต้องเวลาเท่าไหร่ถึงจะสูงเท่าตึก แต่ดูจากเพื่อนตอนนี้แล้ว เพื่อนปีนตึกได้ด้วย เพื่อนสูงเท่าต้นไม้ <laughs> เวลาหนึ่งนาทีครึ่ง หนึ่งนาทีครึ่งแล้วเหรอ ทำไมมันเร็วจัง เก้าสิบห้าวิ ใช่หนึ่งนาทีครึ่ง เวลามันผ่านไปเร็วนะครับ อ่ะ กลับมาสูงเท่าประตูอีกแล้ว โอ้อยากสูงเท่ามดเนี่ย มดแมงมุมเนี่ย ไม่ได้ อ่า นี่เป็นไง ผมบอกคุณแล้ว ทุกวินาที คุณจะสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ โดยที่คุณไม่รู้ตัว ตอนนี้ผมสูงกว่ารถแล้วนะครับ กลับมาที่เฮลิคอปเตอร์ เมื่อกี้เราสูงเท่าใบพัด สูงกว่าใบพัดหน่อยนึงใช่ไหมเมื่อกี้ อ่าฮะ ไม่ต้องห่วงครับ ยิ่งอยู่ไปอยู่ไปผมจะสูงขึ้นสูงขึ้น มันน่าอัศจรรย์มาก ไม่น่าเชื่อเลย นี่คือบ้าน เรายังสูงไม่เท่าบ้าน เข้าบ้านได้ไหม เข้าบ้านได้ ยืนรอในบ้านดีกว่า เรายืนรอในบ้านดีกว่า ผมเริ่มรู้สึกว่าตัวผมเริ่มยืดขึ้น ตัวยาวขึ้น สูงขึ้น ไม่ต้องเล่นบาส ไม่ต้องโหนบาร์ ไม่ต้องว่ายน้ำ ตัวผมก็สูงขึ้น เป็นไงล่ะครับ น่าอัศจรรย์จริงๆ เอาละครับ ตอนนี้ <laughs> ผม <laughs> ผมสูงกว่าหน้าต่างแล้ว อีกสักนิดนึงผมจะสูงกว่าบ้านแล้ว ผมจะออกได้ไหมเนี่ย ก็ อ่ะ ยังเดินได้ ยังเอาเอาเริ่มออกไม่ได้ละ สูงขึ้น ตัวยาวขึ้น เออเออเข้าบ้านไม่ได้แล้ว เข้าบ้านไม่ได้แล้ว <laughs> โอ้ไม่ ตอนนี้เวลา สองร้อยหกสิบสาม วิ อ่า หก สามสิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ สี่นาทีกว่าๆนะฮะ ทำไมเวลามันไปเร็วจัง เฮ้ย เวลามันผ่านไปเร็วมากเลยนะ หรือว่าเวลามันมันเร็วเกินจริงหรือเปล่าเนี่ย รู้สึกว่ามันเร็วเกินไป อ่ะ ตอนนี้สูง เกือบเท่าต้นไม้แล้ว อีกนิดนึง อีกนิดนึง เข้าบ้านได้ไหม ไม่ได้แล้ว <laughs> ติดแล้ว <laughs> โอเค ซิก ซิก นายมาเพิ่มความสูงด้วยเหรอซิก อ่ะ กลับมาที่ spawn ตัวเราสูงขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ โอ้โห นี่อะไรเนี่ย นาย ทำไมนายเป็นอย่างนี้ ทำไมนายตัวสูงกับนายเป็นอย่างนี้ เออ เราก็เหมือนกัน คล้ายๆกันเลย นี่คือโลกปกติ เราไม่ควรจะตัวสูงขนาดนี้ อ่ะ ผมต้องกลับมาตัวเล็กก่อนนะครับ กลับมาตัวเท่าเดิม ตัวขนาดเล็ก เพื่อที่จะไปที่ obby obby มันมีอะไร obby มี reward มีการสูงขึ้น ศูนย์จุดห้า สูงขึ้น สองจุดห้า สูงขึ้น เจ็ดจุดห้า แล้วสูงขึ้นอีก สิบห้า ความยากที่ต่างกันทำให้ตัวเราสูงขึ้น โอเค เราจะเริ่มจากกลางๆก่อนแล้วกัน ศูนย์จุดห้า <laughs> มันกลางๆใช่ไหม ศูนย์จุดห้า อ่ะฮะ เดี๋ยวนะ shift lock มา มันท้าทายมากกับการกระโดด อันนี้เกาะได้ใช่ไหมเนี่ย เออ โอเค กระโดดอ้อม อืม กระโดดตรงนี้ ตรงนี้ เอ้ย ห้ามเหยียบ ห้ามเหยียบ โอเค เออ ตรงไหนต่อตรงนู้น อืม นี่คือง่ายแล้วเนี่ย อ่ะฮะ เออ อืม อืม เย้ ยังไง ความเร็วจะเพิ่มขึ้นเหรอ อ่ะ ทีนี้ก็ unpause แล้วก็ไปที่ ตรงนี้แล้วกัน อ๋อ มี cooldown ด้วย เอาละครับ ผมกลับมาตัวเล็กอีกแล้ว แต่ว่าคราวนี้ผมจะตัวสูงขึ้น เร็วขึ้นกว่าเดิม ตอนนี้เวลา หกสิบสี่ วิ หกสิบห้า วิ เหมือนหนึ่งวิ ผมสูงขึ้นหนึ่งไอ้มันเท่าเดิมหรือเปล่าเนี่ย เมื่อคุณผ่าน obby แล้วอย่าลืมกด unpause กดไปแล้วนะ แสดงว่าอันนี้คือ speed speed ที่ที่คูณ ศูนย์จุดห้า ไปแล้ว หรือเปล่า ไม่เห็นมันจะเร็วขึ้นเลย มีที่อื่นด้วยฮะ มีทะเลทราย อ้าวยังไม่ได้เหรอ อ๋อต้องสิบ ความสูงสิบก่อน โอเค ความสูงสิบก็คือ หนึ่งพัน วิ ใช่ไหม หนึ่งพัน วิถึงจะได้ความสูงสิบ ตอนนี้หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งพัน วิเป็นกี่นาที เออ โอเค แป๊บหนึ่ง ผมต้องยืดเส้นยืดสายหน่อย เออ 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 ยืดเส้นยืดสายหน่อย เออ โอเค เดินต่อ สองร้อยสามสิบ วิมันขนาดเท่าไหน เท่าบ้านหรือยัง น่าจะยัง บ้านต้องสูงกว่านี้ ถ้าเดินเริ่มแปลกๆ อ๋อ เปลี่ยน speed ให้เร็วขึ้นได้เหรอ อ๋อ ตรงนี้นี่เอง โอเค ไม่เป็นไร คือเราเริ่มมา speed ก็เร็วได้เลยใช่ไหม ถ้าเราปรับตรงนี้ เอาละครับ ตอนนี้ ผม จะสูงเท่าต้นไม้อีกแล้ว พอยืนข้างต้นไม้ก็รู้สึกว่าตัวเล็ก แต่พอมายืนข้างบ้าน <laughs> สูง รู้สึกว่าสูงเกิน เออเจ้าซิก นายก็สูงแล้วเหมือนกันเหรอ นายอยู่กี่วิแล้วเนี่ย เอาออกจากบ้านไม่ได้ เข้าบ้านได้ออกจากบ้านไม่ได้ เฮ้ย นายต้องเปิดประตู นายอยู่ในเกมประตู นายต้องเปิดประตูไปสิซิก ให้เราช่วยไหม เพื่อน <laughs> เพื่อนเปิดประตูไม่ได้ ออกจากบ้านไม่ได้ เอาละ ตอนนี้ผม <laughs> เริ่มสูงขึ้น สูงขึ้นแบบ ตัวเริ่มผอม <laughs> ปีนต้นไม้ได้แล้ว เออ โอเค สูงขึ้นเร็วกว่านี้ได้ไหม มันต้องไปทำ obby อย่างเดียวเลยเหรอ คือจะไป obby ได้คือต้องกลับมาเป็นศูนย์ใหม่นะฮะ ถึงจะไปได้ ถ้าสูงอยู่แล้วไปไม่ได้นะครับ มันมีโซนอื่นอีก แต่ว่าต้องสูงกว่าสิบ แค่สิบยังนานเลยอะ รู้สึกว่านานตอนนี้ นี่เพื่อนหรืออะไรเนี่ย ทำไม <laughs> ฮัลโหล เป็นไงบ้าง อากาศดีไหมข้างล่าง นายอยู่มากี่วิแล้ว และนี่คือตัวของผม <laughs> ผมเริ่มจะเหมือนไม้ขีดมาต่อกันแล้ว เออตอนนี้แปดนาที แปดไม่ใช่แปดนาที แปดร้อยสามสิบสองวิ การรอนี่มันนานเหลือเกิน เฮ้ย เพื่อนตัวสูงขึ้นแล้วนี่ กลายเป็นร่างปกติแล้วใช่ไหม โอ้ นี่อยู่มาตั้งนานแล้วเนี่ย รอ รอต่อไป รอต่อไป ยังสูงไม่พ้นต้นไม้เลยเนี่ย โอ้ เข้าบ้านไม่ได้แล้ว ขอยืดเส้นยืดสายก่อน <laughs> เออ เมื่อย เอออ่ะ อ่ะฮะอ๋อโอเค เย้ ครบแล้ว หนึ่งพัน ไปแล้วนะ เอ๊ ทะเลทราย มีใครอยู่เนี่ย ไม่มีใครเลย โอ้โห เป็นที่โล่งเปล่าๆ ทะเลทราย โถ่เอ้ย หนึ่งพันวิ รอเพื่ออะไรเนี่ย การรอมันทรมานรู้ไหม ผมคือไททัน